โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่างเลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆกินอยู่คือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภารัตน์พัฒขาวเมย์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุวรรณา นวโรเปรี้ยวค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ประจำอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ไปค่ะเปรี้ยวค่ะวันนี้เดี๋ยวนะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงกับ นากุ้งกันนะคะค่ะ ตามมาเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ นู่นนะคะ บุคคลที่เราจะไปสัมภาษณ์กันนะคะ ค่ะและวันนี้เป็นโอกาสดีมากนะคะ ที่เรามาสัมภาษณ์นากุ้งนะคะ และวันนี้นากุ้งก็ได้มา ปรับปรุงภูมิทัศน์ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำภาคใต้นะคะ ค่ะ เราเข้าไปพบกับนากุ้งกันดีกว่าค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนากุ้งค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ ค่ะก่อนอื่นค่ะหนูชื่อสุภารัตน์พัฒขาวเมย์ค่ะ
หนูชื่อสุวรรณานาวโรเปรี้ยวค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะก็มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ คณะวิทยาศาสตร์เอกคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์นะกุ้งนะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ค่ะก่อนอื่น ก็ให้น้ากุ้งแนะนำตัวก่อน
ค่ะ ว่ายายปลา มีพื้น มีลูกสามคน สามีหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไอ้ตำแหน่งตำแหน่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน แล้วก็ สิ่งที่ตั้งใจจะทำ แล้วก็เป้าหมายก็คือ เสี้ยวหนึ่งของชีวิตก็คือตั้งใจจะทำเรื่องทุกเรื่องให้กับประเทศชาติและก็พระมหากษัตริย์ แล้วลูกจะมาสัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้างคะ
แนวคิดของน้ากุ้งค่ะว่าทำไมถึงได้ใช้ได้มาเริ่มใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
ก็เกิดจาก ความจนครอบครัวล้มละลาย ก็เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครอบครัวนากุ้งได้ล้มละลาย แล้วก็ลูกชายคนโตก็เป็นโรคไต แล้วก็ มีหนี้สินมากมาย เพราะว่าโดนเพื่อนโกงเงินไป หกล้านกว่าบาท หกแสนกว่าบาท แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ถือว่าชีวิตมัน สิ้นเนื้อประดาตัว ก็คิดว่าครอบครัวจะต้องตายกันทั้งครอบครัว แล้วก็เคยอนากุ้งก็บอกกับสามีว่าชีวิตคนเรามันมีค่า แต่ว่าถ้าเกิดเรา เราเคยทำกรรมไว้เมื่อชาติปางก่อน เราก็ต้องชดใช้ แล้วนากุ้งบอกว่าสิ่งที่เราคิดได้หัวใจเดียวกันก็คือ การที่จะต้องตายจากโลกนี้ไปทั้งห้าชีวิต เพราะว่าเราไม่มีทรัพย์สิน เราไม่มีที่ดิน เราไม่มีเงิน เราไม่มีทุกอย่าง ก็ต้องให้กับคนที่เราเป็นหนี้เขาหมด
น้ากุ้งคะน้ากุ้งได้นำความรู้ที่น้ากุ้งมีอยู่นี้ค่ะไปเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนหรือว่าบุคคลทั่วๆไปอย่างไรอะคะ
ก็ จะทำเป็นตัวอย่าง แล้วก็จะให้เขาสงสัย แล้วเขามาถาม คือต้องให้เขาสนใจก่อน เราถึงจะบอกเขา การที่เราจะสอนใครสักคนหนึ่ง เราต้องทำด้วยตัวเองก่อน แล้วต้องทำจนประสบผลสำเร็จให้เป็นตัวอย่างให้ได้ แล้วทุกคนก็จะเข้ามาเรียนรู้โดยที่เรา เราจะจะจะสอนเขาโดยง่าย เพราะหัวใจเขามาแล้ว แล้วกุ้งจะถ่ายทอดแบบนี้ แล้วก็ อีก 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 อีกแบบหนึ่งก็คือนะกุ้งจะถ่ายทอดโดยการร่วมจัดกิจกรรมนิทรรศการเผยแพร่องค์ความรู้ร่วมกับหน่วยงาน ในวันสำคัญ หรือว่าหน่วยงานเขาจัดกิจกรรมระดับจังหวัดระดับอำเภอ ก็จะไปออกบูธตลอด เดือนหนึ่งก็ประมาณหนึ่งครั้งที่จะต้องไปออกบูธกับที่เพื่อเพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับคนที่มาเรียนที่ศูนย์เรียนรู้ไม่ได้หรือในชุมชนไม่ได้ ค่ะ
น้ากุ้งได้รับผลงานได้รับรางวัลอะไรบ้างคะผลงานที่
ที่รู้สึกว่าภาคภูมิใจที่สุด
สุดที่สุดอะค่ะ
อืมก็
ผลงานที่น้ากุ้งภูมิใจที่สุด
ก็จริงๆแล้วภูมิใจทุกรางวัลน่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ที่มองว่าการทำความดีแล้วมันได้ดีจริงๆอะนะแล้วก็เป็นความสุขที่ที่เราไม่คิดว่าเราจะมีอะนะโล่พระราชทานแฝกทองคำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือรางวัลแรกที่น้ากุ้งได้รับใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ก็เป็นเป็นเป็นรางวัลที่สองถือว่านะรางวัลแรกก็คือรางวัลเกษตรกรดีเด่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีของสปก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตามมาในพศเดียวกันก็คือเดือนพฤศจิกาเดือนมีนาได้รับของสปกเดือนพฤศจิกาห้าหนึ่งก็ได้รับรางวัลโล่พระราชทานแฝกทองคำของพระองค์ท่านโดยที่ดรสุเมธเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนของพระองค์ท่านมอบแล้วก็ไอปีปีห้าสองปีห้าสองก็ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแล้วก็อาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นแล้วก็ปีห้าสามก็ได้คนดีของแผ่นดินก็เป็นรางวัลที่มันต่อยอดเรื่อยมาเนาะอยากจะบอกลูกๆว่าการทำความดีนี้รางวัลมันจะมาโดยไม่ได้มีเป้าหมายและไม่รู้ตัวแต่มันมาจริงๆมันมาจริงๆโดยเฉพาะเนี่ยนักกุ้งคือนักกุ้งมองว่าการที่เราทำเพื่อประเทศชาติเพื่อพระองค์ท่านมันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตแล้วก็นักกุ้งบอกว่านักกุ้งขอทำเรื่องหญ้าแฝกตลอดชีวิตเพราะโล่พระราชทานแฝกทองคำอ่ะราคาสิบล้านนักกุ้งก็ยังไม่ขายเนาะถูกไหม
ค่ะค่ะก็อยากให้น้ากุ้งอะค่ะพาไปเดินชมแปลงหญ้าแฝกอะค่ะแล้วก็เอ่อพื้นที่น้ากุ้งได้บูรณาการขึ้นมาใหม่อะค่ะ
ค่ะ
โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตามเนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมดต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทยฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไปกินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่างเลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกันกินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆกินอยู่คือ
กุ้งทำแบบมาเนี่ยค่ะ ปลูกหญ้าแฝกปลูกโน่นปลูกนี่นากุ้งรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้
ท้อไม่อยากจะทำ
ไม่อยากจะทำอะไรบ้างไหมคะ
ก็ บางครั้ง บางครั้งถ้าเกิดว่ามัน มัน มันชีวิตของคนเราอะนะ มันก็มีเรื่องราวของส่วนตัวเข้ามามีส่วนร่วม ถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าเรื่องการทำงานที่เป็นลำดับขั้นตอนที่น้ากุ้งวางไว้เพื่อประเทศชาติเพื่อชุมชน น้ากุ้งไม่เคยท้อ ไม่เคยท้อ เพราะเรามองว่าเราวางรูปแบบของเราไว้แล้ว แต่บางครั้งมันมีเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว เรื่องชุมชน เรื่องต่างๆที่มัน วิ่งเข้ามาหาเรา บางครั้งเราก็คือเหนื่อยกับงานแล้ว มันก็ต้องมีเรื่องอีกเรื่องนึงที่เราต้องแก้ปัญหา บางครั้งเราก็มองว่าอันนี้ก็เหนื่อย อันนั้นก็ เข้ามาหาเรา บางครั้งมันทำให้เราท้อ แต่การท้อของน้ากุ้ง น้ากุ้งก็ถอยเพื่อตั้งหลัก
แล้วศูนย์การเรียนรู้ที่บ้านนากุ้งอะค่ะ มีนากุ้งได้ทำอะไรบ้างคะ แบบได้ปลูกผักชนิดไหนบ้างได้เลี้ยงอะไรเลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง
อืม ก็ ก็ตอนนี้ก็มีเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงไก่พื้นบ้าน เลี้ยงหมู เลี้ยงหมู หมูพื้นบ้าน เลี้ยงหมูป่า แล้วก็เลี้ยงกบ แล้วก็ไอ้ ปลูกผัก ปลูกผักเพราะว่าพื้นที่มันเหลือน้อย
ค่ะ
เราก็เลยปลูกผัก ในถุงส่วนมาก เพื่อที่จะได้กิน แล้วก็ ไอ้การทำแปลงหญ้าแฝก คือจะมีแปลงหญ้าแฝกอยู่ที่บ้านที่ศูนย์เรียนรู้อยู่สี่แปลง เพื่อที่จะให้ชาวบ้านแล้วก็เพื่อที่จะจำหน่าย ค่ะ
ที่นากุ้งปลูกผักเนี่ยค่ะนากุ้งได้สาร ยาฆ่าแมลงอะไรใช้ไหมคะไม่ใช้
ก็ ก็ตรงนี้ ที่ผ่านมาไม่ได้ใช้ เพราะใช้น้ำส้มควันไม้
คือนากุ้งนากุ้ง
แล้วก็สารไล่แมลงที่เราทำขึ้นมาเอง
อ๋อนากุ้งไปผลิตขึ้นมาเองใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ตอนนี้ก็ที่บ้านก็จะทำเรื่องพลังงานด้วย ก็จะทำเตาเผาถ่าน จะมีเผาถ่านอยู่ด้วย จะมีเผาถ่านอยู่ด้วย แล้วก็ใช้น้ำส้มควันไม้
ใช่
เป็นการฆ่าแมลงค่ะ
แมลงไปในตัวและมันก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็ทำไอ้ปุ๋ยน้ำ แล้วก็ปุ๋ยหมักใช้เอง
ปุ๋ยหมักชีวภาพ
ค่ะ ก็ใช้ปุ๋ยหมักจากการที่เราเลี้ยงหมูหลุม ใช่ไหม เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูเราได้ปุ๋ยหมัก เอามาปลูกผัก แล้วการที่ว่าต้นผักอ่ะ มันจะไม่เป็นโรค เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามี มีอาหารของมันที่ดี มีดินดี ผักมันไม่เป็นโรคแน่นอน เหมือนคนเราอ่ะ ถ้าสุขภาพจิตดี การกินที่ดี พักผ่อนดี เราก็ไม่เป็นโรค ผักก็เช่นกัน ถ้าเขามีดินดี ก็มีการดูแลที่ดี ไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้สาร ไล่แมลง ไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลง เพราะมันจะดีโดยภาวะของเขาเอง
ค่ะวันนี้นะคะก็มีของที่ระลึกนะคะมามอบให้กับนากุ้งนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณที่นากุ้งได้สละเวลาอันยิ่งใหญ่นะคะ
ให้พวกเราได้เรียนรู้
เพื่อที่จะมาให้พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบพอเพียงของนากุ้งนะคะค่ะ
เอาไหนสัก
มองมองแบบนี้
ไหนสักจานนึงนะ ไม่จบไม่ถึง
โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปผู้คนมากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม
เราขึ้นทางไหนแล้วอะคะเมื่อกี้
ทางนี้ค่ะ
เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติ
อย่าบังกล้อง
คุณยัง
เปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องถิ่นถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่างเลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆกินอยู่คือ